นายกรัฐมนตรีไทย พลเอก ชวลิต ยงใจยุทธ นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสอง ของประเทศไทย พลเอก ชวลิต เป็นนักการเมืองและทหารบกชาวไทย อดีตนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบสอง เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายกระทรวง ผู้บัญชาการทหารบก และรักษาการผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้รับสมญา ขงเบ้งแห่งกองทัพบก เคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาขณะดำรงตำแหน่งทางทหาร เป็นผู้ก่อตั้งและหัวหน้าพรรค พรรคความหวังใหม่คนแรก และเป็น สสหลายสมัย พลเอก ชวลิต ยงใจยุทธ เกิดที่จังหวัดนนทบุรี เป็นบุตรของร้อยเอก ชั้น ยงใจยุทธ และนางสุรีศรี ยงใจยุทธ มีพี่สาวต่างบิดาชื่อ สุมน สมมาน และน้องชายต่างมารดาชื่อ ธรรมนูญ ยงใจยุทธ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากนั้นจึงไปสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และโรงเรียนเสนาธิการทหารบก เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ชวลิตสมรสครั้งแรกกับวิภา ยงใจยุทธ ครั้งที่สองกับพิมนิภา มนตรีอาภรณ์ สมรสครั้งที่สามกับคุณหญิงพันเครือ ยงใจยุทธ และสมรสครั้งที่สี่กับอรทัย ยงใจยุทธ ชวลิตมีบุตรสามคนกับภรรยาคนแรก ชวลิตเป็นพระภาดาหรือลูกพี่ลูกน้องในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงศ์ภานุเดชทางพระมารดา โดยหม่อมเล็กภาณุพันธุ์ ณ อยุธยา มีศักดิ์เป็นป้าแท้ๆของเขา พลเอก ชวลิต ยงใจยุทธ ลาออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วเข้าสู่การเมือง ก่อตั้งพรรคความหวังใหม่ ในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอก ชวลิตเป็นหนึ่งในผู้ที่ปราศรัยขับไล่พลเอกสุจินดาคราประยูรที่สนามหลวงเป็นคนแรกด้วย การเมืองหลังจากนั้นพรรคความหวังใหม่กลายเป็นพรรคที่มีผู้สนับสนุนมากที่สุดในภาคอีสาน ต่อมาเมื่อพรรคความหวังใหม่ชนะในการเลือกตั้งเมื่อปลายปี พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า พลเอก ชวลิต ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคจึงขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ต่อมาได้ลาออกเนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนที่จะย้ายพรรคมาสังกัดพรรคไทยรักไทยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และพลเอก ดอกเตอร์ชวลิตก็รับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลทักษิณชินวัตรสมัยแรกด้วย หลังเหตุการณ์รัฐประหารในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอก ชวลิตพยายามจะเป็นผู้เสนอตัวไกล่เกลี่ยทำความเข้าใจระหว่างกลุ่มผู้ที่ขับไล่ทักษิณและกลุ่มที่สนับสนุนทักษิณให้สมานฉันท์ โดยเรียกบทบาทตัวเองว่าโซ่ข้อกลาง รวมทั้งมีการกล่าวว่าอาจจะเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชาชน แต่แล้วตำแหน่งนี้ในที่สุดก็ตกเป็นของสมัครสุนทรเวช ในสมัยรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ พลเอก ชวลิตได้เข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเพื่อทำหน้าที่เจรจากับฝ่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโดยเฉพาะ แต่หลังจากรับตำแหน่งเพียงไม่กี่วัน ก็เกิดเหตุการณ์นองเลือดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ที่หน้าอาคารรัฐสภา พลเอก ชวลิตก็ขอลาออกทันที ในกลางปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชี้มูลความผิดในกรณีเหตุการณ์นองเลือดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมแล้วนั้น พลเอก ชวลิตก็ได้สมัครเข้าสู่พรรคเพื่อไทย โดยให้เหตุผลว่าต้องการเข้ามาเพื่อสมานฉันท์ โดยไม่ต้องการเป็นคู่ขัดแย้งกับใคร และหลังจากนั้นทางพรรคเพื่อไทยก็ได้มีมติให้เขาดำรงตำแหน่งประธานพรรค วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พลเอก ชวลิตขึ้นเวทีของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ โดยประกาศตอนหนึ่งว่า นายวีระ นายแน่มาก และไม่เคยเห็นมหาชนที่ประกอบภารกิจที่ศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดิน และทำสำเร็จแล้ววันนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะทำอะไร อย่าไปสนใจ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม พลเอก ชวลิต และนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ได้ออกแถลงการณ์ขอร้องให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงหยุดวิกฤตการเมือง ต่อมาในวันที่ สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่ามกลางข่าวลือที่มีมาช่วงระยะหนึ่ง พลเอก ชวลิตก็ได้ลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคเพื่อไทย ทั้งนี้คนใกล้ชิดของพลเอก ชวลิตอ้างว่าไม่พอใจที่มีสมาชิกพรรคเพื่อไทยบางคนที่เข้าทำกิจกรรมร่วมกับทางแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือ นปช.หรือกลุ่มคนเสื้อแดง และมีพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านั้นไม่นาน ภายหลังการรัฐประหารในประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขากล่าวให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาระวังเกิดปฏิวัติซ้ำ ต่อมาในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขากล่าวตอนหนึ่งว่าการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้ทำให้เศรษฐกิจดีหรือไม่นั้น ต้องไปถามประชาชนว่ากินอิ่มนอนหลับหรือไม่ หากประชาชนยังไม่มีกินก็ต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ ซึ่งนับเป็นปัญหาของทุกรัฐบาล ในขณะที่คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธแสดงความเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีความเคารพพลเอก ชวลิต ยงใจยุทธ